こんにちは สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Slime X Slash X ตอนนี้นะครับอยู่กับแมพ Max Ghoul Test นะครับผม มาเป็นแมปของคนไทยสร้างนะครับผม Develop ไทยนะ อ่ะ skill อ๋อ นี่วิธีการใช้ skill นะครับผม กดใช้กระเป๋า กดใช้กระเป๋าหรือเนื้อเพื่อ save ของ อ๋อ คือเราต้องกดใช้กระเป๋านะเพื่อ save ของนะครับผม อ่ะ มีคำเตือนด้วย ของจะ save แค่ที่ได้มาจากกระเป๋าหรือเนื้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยภายในเกมนะครับผม นี่ skill นะ วิธีการใช้ skill Z X C V นะครับผม Dash กด Q วิ่งกด E กด E แล้วก็ R นะ โอ้ เลเวลตัน ห้าพัน เลยเว้ย shutdown อัปเดต อ๋อ เขาบอกว่า shutdown นะครับ ถ้าเซิร์ฟปิดนะครับ แสดงว่าเซิร์ฟอัปเดตนะครับผม โอ้ย ทำไมมีคนกด dislike เยอะจัง ถ้าผมกดไลค์ให้ ว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปเล่นก่อนนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูนะครับว่า อุ้ย มี Discord ด้วยนะ แล้วก็มีกลุ่มนะ แล้วก็มี มี Channel นะครับ Channel YouTube นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเข้า Discord ดีกว่า เพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆนะครับผม อ่ะ กดเข้าร่วมไปเลย โอเค เข้ามาแล้ว ก็จะมีพวกอัปเดต พวกอะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะมีพวกอัปเดตแจ้งอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับผม โอเค แต่เราเข้าไปในตัวเกมดีกว่าครับ Let's go โอเคครับทุกคน เราเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไร มีเมนูอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น stack นะครับผม เดี๋ยวผมขอปิดแชทนะ มี stack นะครับ เออ ผมลืมบอกนะครับว่าแมปนี้สามารถเล่นในมือถือได้ด้วยนะครับ ดีจริงๆเลยเล่นในมือถือได้ กด R เป็นการวิ่งไวนะครับผม กด E เป็นการหยุดวิ่งไวนะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิ สิ่งที่เขาให้มาคือดาบนะครับผม อ๋อ ตรงนี้คืออาวุธเจสันนะครับผม อ่า เป็นอาวุธของเจสันนะครับ ตรงนี้ อุ้ย ราคา ราคาสูงอยู่นะเนี่ย ไม่รู้ว่าเก็บเงินง่ายหรือเปล่านะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นของ ของใช้แบบพวกนี้นะครับ ที่ไม่ใช่กูนนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วย ไปดูซิ อือหือ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าครับ อันนี้พวกนี้ พวกใน safe zone นะครับ น่าก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอาวุธนะ ถ้าเป็นใน safe zone เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า เขาทำตกเหรอ เอ้า เอ้า ตาย <laughs> ตายเลย เอ้า แล้วทำไมผมตายอ่ะทุกคน คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ เอ้า อุ้ย ได้ดาบมาเฉย เอ้า ได้ ได้มาแบบ ได้มาแบบงงๆมากเลยครับพี่น้อง อะไรวะเนี่ย งงเลย <laughs> ได้ดาบฟรีมาทุกคน โอ้ถือว่าโอเคนะ <laughs> ได้ฟรีมาเฉยเลย อุ้ย เอ้า ทันจิโร่มาอยู่นี่ได้ไงนี่ เอ้า มาโผล่ได้ไงเนี่ย <laughs> มั่วมาก มั่วมากนี้ อยู่ดีมาโผล่ มาโผล่เรื่องนี้เฉยเลยนะ ไม่ได้นะ ทันจิโร่ โอ้ย ฟันทีเดียวตายเลยครับ หึ อุ้ย ทุกคนเวลสี่เลยอ่ะ โอ้โห ไวมากเลย อ่า นี้น่าจะเป็นเกี่ยว stack stack มีเพิ่มเลือดนะ โอเค แล้วพวกเกี่ยวกับกูล แล้วก็ดาบนะ เราจะอัพอะไรดีนะ อัพเลือดไปก่อนละกัน เลือดจะได้เยอะๆ โอเค เดี๋ยวดูซิ ไหนดูซิ โอ้ my god เวลหกอ่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราฟาร์มเวลไปนะทุกคน จะได้ไปตบบอส นี่เนี่ย เลือดลดเฉยเลย เนี่ย ผมไปตีตัวเมื่อกี้เลือดลดเลยนะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก อุ้ย level up รัวๆเลยอ่ะ ไวมากเลย หรือว่าผมได้ดาบดีมาวะทุกคน one shot เลยอ่ะ เอ้า นี่ตาย ตายซะ แต่มันไม่ขึ้น damage ให้อ่ะทุกคน ผมอัพเลือดไปก่อนละกันนะ จะได้อึดๆ อัพให้หมดเลย โอเค อัพเสร็จแล้วเรียบร้อย อื้อหือ ตอนนี้เลือดกำลัง regen นะครับผม หกร้อยเลยว่ะทุกคน ไม่มีให้รับ quest เหรอนี่ เออ มันรู้สึกว่าเหมือนจะมี skill นะ เดี๋ยวกด skill Z สิ อุ้ย เอ้ย อันนี้คือ skill Z ของผมเหรอ โอ้โห เลือดหนึ่งพัน กด X เออ ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละทุกคน เรามา test skill กันหน่อย กด C ล่ะ C คืออะไร C กับ V ยังใช้ไม่ได้ของผมอะใช้ได้แต่ skill Z นะ หรือว่าผมใส่มันไม่โดนวะ ทดสอบทดสอบใหม่ โอ้เลือดลดไหมหนา อืม เป็นไงล่ะ โดนแทง เจ็ดร้อยหกสิบนะครับ เดี๋ยวลองกด skill X ดู เห็นไหมเลือดมันลดไปเลยอะทุกคน เหลือหกร้อยแปดสิบอะ skill นี้ล่ะ skill Z เมื่อกี้ผมกด skill X ไปนะ อันนี้ skill Z นะครับ เดี๋ยวดูสิ เอ้า เลือดไม่ลด คืออะไรวะ ลด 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 เอ้ย โอ้ย มัน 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 มันทุบ มันตีเรา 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 อือ เวล up เวล up เลย เอ้า ตัวนี้เวลสิบ เมื่อกี้บอสเหรอ ผมอัพไปสิบแปดนะ ดูซิ damage แรงขึ้นไหม อุ้ย damage damage แรงขึ้นเหรอทุกคน แรงขึ้นเลย อันนี้มีสร้าง clan อ๋อ ตรงนี้เป็นสร้าง clan เนาะ ไหนดูซิ โอ้ย level up รัวๆทุกคน เฮ้ย ผมมีเงินหนึ่งหมื่นเยนแล้วอะดูสิ เงินหนึ่งหมื่นเยนแล้ว จะได้มีเงินไปซื้ออาวุธดีๆละ แล้วอาวุธนี้มันดีป่าวะเนี่ย แต่มัน class S S S เลยนะ น่าจะดีนะทุกคนนะ เว้ย นี่เวลสามสิบ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ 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 เขามาตีผมทุกคน เอ้ย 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 ผมกดผิด ทุกคนเขามาตีผม เขาตีผมทำไม เอ๊ะ เขาตีผมทำไมนี่ เดี๋ยวตีเขากลับ อืม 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 นี่ห้าว ห้าวใช่ไหม อืม อืม เดี๋ยวผมจะว่าฟาร์มเวลเพื่อเอาเงินไปซื้อของนะครับผม ถามว่าเงินมันก็ได้เยอะไหม มันก็ได้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ถ้าเอาพวกเวลสูงๆเนี่ยน่าจะได้เยอะอยู่นะ โอเค dash เป็นการกด Q นะครับทุกคน กด Q นี่กด Q กระโดด กระโดดแล้วก็ dash นะครับ น่าจะไวมากเลย เห็นไหมทุกคน ไวมาก โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มเวลอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อดาบดูนะครับผม โอเคครับทุกคน ผมก็ฟาร์มได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ สองแสนห้า แล้วนะ ไหนดูซิ ดาบผมเขาบอกว่าเหมือนราคาอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณแสนสองนะครับ อยู่ที่ประมาณแสนสองนะ อันนี้ เฮ้ย มีราคาแสน แสนเจ็ดอยู่ ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ ผมลองซื้อเลย ได้มาแล้ว กดใช้ เออ ตาย <laughs> ตายเลยทุกคน โอเค เกิดแล้ว อ๋อ ดาบสีแดงนะครับ เป็นดาบสีแดงนะ โอ้ สวยอยู่นะครับเนี่ย เรืองแสงด้วย ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มี skill นะครับ จะไม่มี skill ให้ใช้นะ จากเท่าที่ผมดูมา เหมือนจะไม่มี skill นะครับ จริงๆด้วยทุกคนไม่มี skill ให้ใช้นะครับ มันเป็นดาบที่ไม่มี skill นะครับ ดาบนี้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูบอสนะครับ ว่ามีบอสอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดู นี่นะครับ ใกล้ๆกับบ่อน้ำนะครับทุกคน อ่า ทุกคนใกล้ๆกับบ่อน้ำนะครับ พอทุกคนมาตรงบ่อน้ำใช่ไหมครับ อ่า เลี้ยวไปทางซ้ายเลยครับผม จะเป็นที่สำหรับเป็นพวกกิน กินเนื้อคนนะครับ พวกคานิกิอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะซื้อได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเยนนะครับผม ก็สามารถซื้อได้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อของคานิกินะครับ โอเค ต่อไปผมจะพาไปดูบอสนะครับ ว่ามีบอสอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ บอสเลเวลเก้าสิบนะครับผม โอเค เลเวลเก้าสิบตายไปแล้ว ไป จะไปดูบอสต่อไปกันนะครับผม บอสต่อไปมันจะเป็นตรงร้านคาเฟ่นะครับ ร้านคาเฟ่นี่นะ จะเป็นบอสคาเนกินะครับ นี่บอสคาเนกิ เห็นไหมทุกคน อันนี้นะครับ บอสคาเนกิ เห็นไหมมีคนตีอยู่ เลือ อ่า เลเวลของบอสคาเนกินะครับ ห้าร้อยนะครับ ส่วนเลือดนะครับ ห้าแสนเลยนะครับผม เยอะมาก เยอะมาก ตอนนี้ผมว่าผมยังตีไม่ไหวนะครับ ปล่อยให้เขาตีไปกันนะ ไป เราไปดูบอสต่อไปกันครับ โอเคครับ มาตรงโรงพยาบาลนะ บอสอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ทางนี้นะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าบอสเกิดยังนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีบอสเกิดอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ ถ้าผม ถ้าผมบอกผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันตายไปหรือว่า มันไม่ได้เกิดตรงนี้นะครับ โอเคครับ บอสสรุปคร่าวๆนะก็น่าจะมีประมาณ สามสี่ ตัวนะครับผม ถ้ายังไงก็ลองมาเล่นกันครับ แมพคนไทยนะครับ อันนี้เป็นแมพคนไทยที่สร้างขึ้นมานะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นแมพคนไทยที่ดีเลยนะครับ แมพนี้ ถ้าพัฒนาต่อก็น่าจะดีกว่านี้ครับ โอเคครับ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ รอติดตามคลิปใหม่ได้เลย